ถ่ายยาก ถ่ายแข็ง ถ่ายไม่ออก ถ่ายเป็นเลือด ทุกครั้งที่ถ่ายนี่ทรมานตูสมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนมีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนึ่งเลยนะคะ ท้องผูกถ่ายเป็นเลือด ทุกครั้งที่ถ่ายนี่ทรมานตูสมากนะคะ ไม่ต้องทนทรมานอีกต่อไปนะคะ แนะนำเลยนะคะ ฝนมีตัวนี้เป็นน้องใหม่นะคะ ก็คือเป็นยาริดสีดวงขวัญดาวนั่นเอง กินวันละสองเม็ดก่อนนอนนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าเลือดหยุดไหลสามวันแรกเลือดหยุดไหลเลย อันนี้ฝนกล้าท้าให้ลองกล้าการันตีได้เลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะออกเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เราได้ทดลองกับลูกค้าที่ป่วยเป็นริดสีดวงจริงๆนะคะ ทรมานจริงๆนะคะ แบบนั่งไม่ได้เจ็บทรมานเป็นติ่งยื่นออกมานะคะ เห็นผลแน่นอน การันตียืนยันนอนยันรีวิวมีเยอะมากนะคะสำหรับคนที่เป็นมาแล้วหายแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ วันนี้ฝนจัดโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งกระปุกมีค่าจัดส่งแต่ซื้อสองกระปุกฝนส่งให้ฟรีเลย เก็บเงินปลายทางด้วย หรือใครที่เป็นมายาวนานมากเป็นมาแบบระยะสามระยะสี่นะคะ แนะนำเลยให้กินต่อเนื่องนะคะสามกระปุกสามเดือนนะคะ แถมฟรีเลย ชาขวัญดาวหนึ่งกล่องนะคะ คู่กันกับชาขวัญดาวนะ เห็นผลเร็วเฟอร์นะคะหนึ่งกระปุกบรรจุหกสิบเม็ดอ่าทำไมถึงเป็นเม็ดคะ เพราะว่าของฝนเป็นเม็ดตอกค่ะ เป็นเม็ดตอกจะอ่าเขาจะดูดซึมได้ดีตามเวลาของเขาเลยนี้ถ้าลูกค้าหายฝนก็ดีใจนะคะ
อันนะคะ
รีวิวเรามีเยอะมาก ท่านไม่ต้องเชื่อนะคะ ท่านทักมาถามขอดูรีวิวสำหรับคนที่เป็นจริงๆก่อนนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ฝนต้องไปแล้วนะคะ ขอให้ลูกค้าขวัญดาวทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย